สวัสดีค่ะทุกคนเบิ่งเด้อมื้อนี้ขายของ เบิ่งเบิ่งตั้งแต่ช่วงแลงค่ะพี่น้อง ฝน ของก็ดีนะเฮ็ดกับข้าวมานิดเดียว ยังบ่เบิดอยู่พี่น้องมื้อนี้เบิ่งดูเฮ็ดจั่งใดโพดโพเนาะ ตั้งแต่ห้าโมง จนป่านนี้นะทุ่มครึ่งละยังบ่เซาอยู่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งจับภาพบรรยากาศไปนำกันเลยจ้าฮ้ายเนาะเมื่อยเนาะขายของหน้าฝนเนาะค่ะ เบิ่งจ้ะตกได้ตกดีอีหลีเดะไผสิย่างออกมาซื้อเนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งซะแหน่เบิ่งค่ะพี่น้องโอ้เนาะให้ภาพบรรยายเด้อจ้ะเด้อกับข้าวนิดเดียวยังบ่เบิดเลยมื้อนี้ ลงมาอีกแล้วพี่น้องแฮงแต่แฮงบัดทีนี้นี่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ โอ้ย เมื่อยแฮง สวัสดีค่ะ